เหรอ
ฮัลโหลแบงค์อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่บ้านเหรอน้องๆนั่งอยู่หน้าร้านกลับหมดแล้วมั้ง
อ๋อแล้วมึงมาหาบอยยังอ่ะ
ยังเลยแบบว่าจะเข้าไปหาอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคไงกูฝากดูแลสิงห์ด้วยนะเว้ย
เออได้เลยเจอกันเพื่อน
โอเคโอเคแค่นี้แหละเพื่อน
ฝันดี
I am the last man standing survivor. I am the last man home. I'll be the last man standing survivor. I'll be the last man home. I am the last man standing survivor. I am the last man home. I'll be the last man standing survivor. I'll be the last man home. You're all alone sitting in the corner. You got a killer stare. Who's messing around with you in the corner? You better say his prayers. You find yourself a new sensation, but baby, it's a jungle out there. The ones you counted on are all but gone. Baby, it's a jungle out there. I am the last man standing survivor. I'll be the last man home.
ครับกำนัน ได้ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ครับ โอเคครับ นันโทรมาเว้ย
กำนันโทรมามีอะไรวะ
มีเลยว่ะบอกว่าแกราชการว่ะ อีกนานกว่าจะกลับมา
แล้วมีอะไรอีกป่ะ
แกบอกให้เราไปเคลียร์ว่ะ
เคลียร์เรื่องอะไรวะ
เคลียร์เรื่องไอ้เบนซ์ว่ะ
เบ้นไหนวะ
เบนซ์จงสุขอะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องเรือนของอะ แม่ทำงานกับบอยว่ะ
กูไม่เห็นรู้เรื่องเหี้ยเลยวะ
โถมึงจะไปรู้เรื่องอะไรของมึงอะ ก็แม่งเดินของไอ้ทั้งกำนันเดินของไอ้เหี้ยบอย แม่งหยามศักดิ์ศรีนี่หว่า เหี้ยอย่างนี้มันเก็บไว้ไม่ได้หรอกต้องหยามหน้ากัน
แล้วมึงจะเอาไงวะ
งานเนี้ยคุยก่อนแต่ถ้าแม่งคุยไม่รู้เรื่องนะมีลั่นว่ะ
ปืน พี่บอยมีงานให้มึงช่วยวะ
งานอะไรวะ
พี่บอยเขาให้เราไปส่งของให้วะ
ของอะไรวะ งานนี้กูไม่เคยทำอ่ะ
เออนะเดี๋ยวคืนเนี้ยกูพามาหาพี่เบนซ์
พี่เบนซ์จงสุขเหรอวะ
เออนั่นแหละ
เขาขายยาอยู่แล้วนี่หว่า
นั่นแหละ งานที่พี่บอยให้เราไปทำอ่ะ
โอ้ยเฮียพี่เสือรู้นี่งานใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้ามึงไม่พูดกูไม่พูดแล้วเขาจะรู้ป่าวะ
เออ พี่แบงก์ก็รู้ไม่ได้นะเว้ย ถ้าเขาสองคนซีกันจะตาย
เออยังไงเรื่องเนี้ยเราสองคนก็ต้องเหยียบไว้
อยู่กันสองคน
เออ
โอเค
โอเค เดี๋ยวค่ำๆกูพามึงไปหาพี่เบนซ์
จัดไป
รถน่ารักจังเลยนะเนี่ยพี่
โถไอสัตว์สีนี้เมียกูชอบไปตาย
อย่างจี้
เป็นไงมาไงวะมึงอ่ะ
ผมก็เพิ่งมาถึงค่ำๆเองเมื่อวานเนี่ย
ไอเสือ
มันไม่ได้กลับมาด้วย
แล้วมันไปไหนของมันวะ
เขาอยู่นครพี่
อ้าวไรแบงค์อ่ะ
อยู่บ้านครับถ้าพี่เสือไม่อยู่เขาก็ไม่ออกมาหรอก
โอ้ ใครเขาจะมาอยู่กับเด็กกะโหลกกะลาอย่างมึงวะ
กะโหลกที่ไหนพี่และไอ้ปืนกับไอ้ไม้ได้เข้าไปหาพี่ยัง
มาแล้ว เมื่อคืนแม่งยังนั่งกินเหล้ากูไปเลย
แล้วพี่มีโปรแกรมไปไหนไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแลแม่ใหญ่
เดี๋ยวกูว่ากูจะไปการวะไปหาแม่กู
งั้นเดี๋ยวผมกลับละ
สวัสดีพี่ ฮัลโหลไอ้ไม้เหรอ เดี๋ยวมึงไอ้ปืนอ่ะ ไปส่งของให้กูเลยเดี๋ยว เออ ส่วนเรื่องอื่นอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีไอ้สิงห์มันไปดูแลแม่ใหญ่ เออแค่นี้แหละ
เอ๊ะแต่เปิดไปไหนวะ
เห็นบอกว่ามันไปสักว่ะ
เฮียโคตรเสี่ยวเลย
พูดมันดูลายตัวเองอะนะ
อืม
เฮ้ย พวกมันกลับมาแล้วนะเว้ย
พวกไหนวะพวกไอ้เสือเหรอ
เออดิ แต่ไอ้เสืออะแม่งไม่ได้กลับมาด้วยนะเว้ย
เออ
กูเห็นไอ้แบงค์ไอ้สิงห์ไอ้ปืน แต่ไอ้เสืออะกูไม่เห็นแม่งกลับมาด้วยว่ะ
อย่างนี้กินนิ่มดิวะ
เออ ไอ้แบงค์อะมือขวาไอ้เสือเลยนะเว้ย ได้ข่าวว่าแม่งโหด
เดี๋ยวรู้ เองกูอะไม่ใช่นุ่น สัตว์
เดี๋ยวกูต้องไปเคลียร์ว่ะ รุ่นน้องกูมีปัญหานิดหน่อย อาจจะหายไปสัก2-3 วัน
ไม่มีปัญหากูเอาแม่งอยู่
ฝากด้วยเว้ย เฮ้ยหลิน กูถามจริงเหรอวะ
ว่าไงวะ
เรื่องเนี้ยจะเอาไงต่อวะหลิน
งานเนี้ยกูจัดแม่งแน่ไม่ต้องห่วงกูรับจบเอง
ฝากด้วยนะหลิน
เออ
Good afternoon, students. How are you?
สนับสนุนโดย
ร้านท็อปไทย
อยากสนุกมา
ร้านตัดผมแม่งเล่นกูอีกอะ
เฟี้ยวดีนะ เมื่อไหร่พี่เบนซ์จะมาวะ
เดี๋ยวคงมาแหละ
ว่าแต่ไอ้สิงห์ไปไหนวะ
คงอยู่บ้านแหละดูแลแม่ใหญ่
พี่เสือสั่งไว้นะ
เออก็ดีแล้ว
เมื่อไหร่พี่เบนซ์จะมาวะ
เดี๋ยวมาเฮียใจเย็นเลย
นานแล้ว
เออ
ยุงกัดแล้ว
นี่ไงพี่มาแล้ว
ว่าไง
ครับพี่
ไหว้พระเหอะ
นี่ปืนพี่
หน้าตาเหมาะมากนะ
อืมแซวอย่างนี้ผมไปไม่ถูกเลยพี่
พวกเองทำได้แน่นะเว้ย
ได้เลยพี่ผมไม่ต้องห่วง
ส่วนรายละเอียดอะอยู่ในนั้นหมดแล้ว
โอเคพี่
งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนน้ำอาบผ้าก่อนเดี๋ยวต้องไปหาลูกน้องกำนันอีก
งั้นเลยพี่
กูละเสียวพี่เบนซ์จริงๆเลยว่ะ
ทำไมวะ
แกทำงานให้พี่บอยและให้กำนัน เกิดมันผิดใจขึ้นมาเกิดเรื่องใหญ่เลยเว้ย
รุ่นใหญ่อะอยู่ส่วนรุ่นใหญ่แต่เรารุ่นเล็กนิ่งๆไว้
เออดิไปะกลับบ้าน
เออกูง่วงละ
เอโร่
อ้าวพี่ใหญ่อะไรวะหายหน้าหายตาเลย
ไอ้ใหญ่น่ะเหรอ แม่งไปคุยไอ้เบนซ์น่ะเด็ก
นันบอกไม่ต้องคุยแม่งหรอกเก็บได้เก็บแม่งเลย
งานเนี้ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวกูเอง งานเนี้ย จงแจ้งไม่ได้วะต้องเก็บแบบเงียบๆอย่าให้ใครรู้
หรือมึงจะเอาไงวะ
เออน่ะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูอย่า จัดการเอง
เฮ้ยยาย เรียกกูมามีอะไรวะ
มึงก็น่าจะรู้ทำอะไรไว้อ่ะ
กูรู้ว่ากูทำอะไรลงไปอ่ะแต่กูต้องทำว่ะ
แต่มึงทำไม่ถูก มึงอ่ะทำเส้นผู้ใหญ่เขา
กูก็ทำงานของกู แต่ถ้ามึงไม่พอใจอ่ะเอาเลยก็ได้นะ
มึงพูดนะเบนแต่มึงอ่ะจะเจอกูแน่
กูอ่ะเมื่อไหร่ก็ได้ว่ะ
หรอ
เออหลิน
เออ
กูเห็นลูกน้องไอ้บอยอ่ะไอ้ไม้กับไอ้ปืนอ่ะ แม่งมาส่งยาแถวโซนเราอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออ
เออเดี๋ยวกูจัดการเอง แล้วมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแถวซอย7
มึงมาทำอะไรวะ
กูจะเอาของมาให้พ่อว่ะ เออเดี๋ยวเจอกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เออว่าไง
พรุ่งนี้5 โมงว่างวะ
มีอะไรวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เองอ่ะ พรุ่งนี้เจอกัน
เออพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ
เฮ้ยบ้านหลังไหนวะ
หลังนี้แหละ ไอ้เฮียไม่มีคนอยู่เลยว่ะ
เออนั่นเลย กูดูอ่ะ เอองั้นเอาไว้หน้าบ้านก็ได้วะ
เออเนี่ยตรงเนี้ย
งานเสร็จละ
ไปหาอะไรกินเดี๋ยว
ที่ไหนอะ
ปากซอย
เออพี่บอยให้ตังค์กูมาแล้ว
มึงเลี้ยงนะ
เออกูเลี้ยง
กินอะไรดีอะ
แดกเต้งนี่สัตว์
มึงอีกแล้วเหรอวะ
จะเอาไงวะมาคนเดียวแล้วเปรี้ยวไอ้สัตว์
มึงไม่ได้อาบน้ำไอ้สัตว์
จะไงก็บอก จะจอดออกก็ได้
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่จำนวนไอ้หลิน
อย่ารู้เลย
แล้วมึงรอเหี้ยอะไรอ่ะ ก็เข้ามาดิ เฮ้ยสัตว์ มันก็ไม่ธรรมดานี่หว่า
โถ่ไอ้สัตว์นึกว่าเฟี้ยวที่แท้เหนียวติดฟัน
เฮ้ยกูขอบ้างดิ ตัวเท่ามึงกูให้สอง
โถ่เด็กเหี้ยตัวแค่เนี้ยทำเป็นปากดีสัตว์
กูล่อมึงเจอกูเนี่ย
มึงก็ได้แค่นี้แหละเด็กเหี้ย กูกลับแล้วนะ ฝากบอกพวกมึงด้วยนะ เจอหลังคลอง สนามบอลเก่าอ่ะ
สนับสนุนโดย
ร้านท็อปไทย
อยากสนุกมา
โอ้ยเบาดิสิง
โอ้ยทำเป็นร้องโดนตีใครมา
โอ้ย
กูไอ้หลินนี่เลย
เออดิแค้นชิบหายเลยเนี่ย
เออว่าแต่มึงไอ้สิง มึงหายไปไหนมาวะ
กูอยู่บ้านน่ะดิกูดูแลแม่ใหญ่
ดีแล้วไอ้เหี้ย
เจ็บชิบหาย หน้าอ่อนแม่งเลย
อ่อนชิบหายโดนหมัดเดียวจอด
มึงก็ไม่ต่างอะไรจากกูหรอก
เออเฮียไม่ต้องเถียงกัน กูขอโทษว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้เราโดนกระทืบวะ
เติมเงาโทรศัพท์มาดิ
เอาไปทำอะไรวะ
กูว่ากูจะโทรหาพี่แบงค์มา
ไอ้หลินบอกพวกเราใครก็ได้วะมันบอกให้ไปหาพวกมัน5 โมงพรุ่งนี้
เออมึงเอามาดิ
เดี๋ยวกูโทรเองเนี่ย
สองคลองนะ
เป็นใจอ่ะ
5 โมง เป็นไงบ้างวะ
ยังไม่รับเลยรับแล้วเนี่ยรับแล้ว ฮัลโหลพี่แบงค์พี่ ไอ้ไม้กับไอ้ปืนโดนแก๊งหลินเล่นพี่ ครับผม
หลังคลองนะ5 โมง
หลังคลองครับพี่5 โมง อ๋อครับครับ ครับครับได้ เรียบร้อยแล้ว
เขาว่าไงบ้างวะ
เดี๋ยวเขาจัดการให้
แม่งโดนพี่แบงค์แน่
เออขอให้แม่งโดนหนักๆไอ้สัตว์
หรอ พี่ใหญ่ไม่อยู่เหรอวะ เออไม่เป็นไรแต่งานเนี้ยกูจัดการเองได้ เออ แค่นี้แหละ
เฮ้ยน้อง ใช่คนที่เอาของมาส่งเปล่า
กูอะ รอมันอยู่นานแล้ว
อ้าวมึงเด็กกำนันนี่หว่า
น่าจะตามตัวเอง
นกสองหัวอย่างมึงอะต้องตามเนี้ยแหละ
วันเนี้ย ไม่มีใครตายหรอกแต่ถ้าวันหน้าไม่แน่
เฮียดูสนามบอลเราเด็ เมื่อก่อนแม่งเตะบอลโคตรมันเลยสัตว์แต่นี้แม่งเป็นป่ารกร้างหมดแล้วไอ้เหี้ย
สวยเฮียเจ้าของบ้านแม่งเฮียไอสัตว์ แม่งจะทำโครงการใหม่เฮีย ว่าแต่กี่โมงแล้ววะ
5 โมงแล้ววะ
พวกแม่งยังไม่มาเลยวะ
ใครวะ
พวกเฮียสิงห์ไอ้เปิลนะ
เฮ้ยชิโก
ไอสัตว์มึงมาคนเดียวแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ไม่เท่าไรหรอก
เป็นน้อยเสือแม่งเจ๋งอย่างนี้เหรอวะ
เด้อ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของพี่กูหรอกเอาเรื่องของเราเดี๋ยว
ตบมือให้แม่งหน่อย เปิด จัดเด้อย่าถึงมือกู
จัดไปเด้
ไม่ต้องพูดมากหรอกจะเอาก็เอาเลยเสียเวลาว่ะ
เปิด อย่าให้เสีย
สัตว์มึงเล่นเพื่อนกูเหรอ
เปิดเอาไว้ไหนดีวะ